หน่วยที่หนึ่งความรู้เบื้องต้นการเป็นผู้ประกอบการ ความหมายของธุรกิจธุรกิจหมายถึงกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการผลิตการจัดจำหน่ายและการบริการ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคและบรรลุเป้าหมายธุรกิจได้กำไรจากการดำเนินธุรกิจ ประเภทของธุรกิจประเภทธุรกิจ Type of Business ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้กำหนดขนาดของวิสาหกิจเป็นสามขนาดคือวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อยและขนาดย่อม การผลิตคือธุรกิจที่ดำเนินกิจกรรมในลักษณะนำวัตถุดิบมาแปรรูปเป็นสินค้าโดยใช้แรงงาน และค่าใช้จ่ายการผลิตที่ทำในโรงงานอุตสาหกรรม การเกษตรกรรมการประมง การค้าคือธุรกิจที่ดำเนินกิจกรรมการซื้อขาย โดยแบ่งออกเป็นสองลักษณะคือการค้าส่งและค้าปลีก การบริการคือธุรกิจหรือกิจการที่มีการดำเนินการให้บริการแก่ผู้ซื้อ เป็นสินค้าที่ไม่มีตัวตน และไม่สามารถคืนได้ช่วยในเรื่องการอำนวยความสะดวกสบาย ผ่อนคลายสร้างความสุข ประเภทธุรกิจแบบบุคคลธรรมดา หนึ่ง ธุรกิจเจ้าของคนเดียว ธุรกิจที่มีเจ้าของคนเดียว มูลค่าของกิจการไม่สูงมาก มีการจดทะเบียนการค้า แบบบุคคลธรรมดาการตัดสินใจต่างๆ รวมทั้งเรื่องกำไรหรือขาดทุนมีผลต่อเจ้าของกิจการเพียงคนเดียว ขึ้นไปมีสิทธิในการตัดสินใจผลกำไรและขาดทุนเท่าๆกัน ห้างหุ้นส่วนสามัญต่างจากห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลตรงที่ไม่ได้จดทะเบียน ทำให้มีสถานะเป็นบุคคลนั่นเอง สอง ห้างหุ้นส่วนสามัญคือลักษณะธุรกิจคล้ายกับกิจการเจ้าของคนเดียว เพียงแต่มีผู้ร่วมกิจการตั้งแต่สองคน ประเภทธุรกิจแบบนิติบุคคล หนึ่ง ห้างหุ้นส่วนสามัญที่จดทะเบียนและห้างหุ้นส่วนจำกัดมีผู้ร่วมก่อตั้งตั้งแต่สองคนขึ้นไป เพียงแต่มีการจดทะเบียนเป็นนิติบุคคล ความแตกต่างคือหุ้นส่วนมีความรับผิดชอบแตกต่างกัน รับผิดชอบในหนี้สินแบบจำกัดจะไม่มีสิทธิในการตัดสินใจในกิจการ รับผิดชอบในหนี้สินแบบไม่จำกัด จะมีสิทธิในการตัดสินใจในกิจการ สอง บริษัทจำกัดธุรกิจที่มีผู้ดำเนินงานตั้งแต่สองคนขึ้นไปถือหุ้นในจำนวนเท่าๆกันเรียกว่าผู้ถือหุ้น รับผิดชอบไม่เกินจำนวนเงินที่ลงทุน สาม บริษัทมหาชนจำกัดบริษัทจำกัดที่นำหุ้นออกจำหน่ายให้บุคคลทั่วไปซื้อ และร่วมเป็นหุ้นส่วนของบริษัทได้ ตามสัดส่วนที่ซื้อซึ่งหุ้นส่วนดังกล่าวสามารถขายต่อให้ผู้อื่นได้ตามราคาหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ แต่เดิมบริษัทมหาชนจำกัดต้องมีผู้ถือหุ้นอย่างน้อยหนึ่งร้อยคน แต่ปัจจุบันต้องมีผู้ถือหุ้นไม่น้อยกว่า สิบห้า คน องค์ประกอบของธุรกิจ หนึ่ง ผู้ประกอบการหมายถึงเจ้าของกิจการหรือผู้ทำการริเริ่มตั้งธุรกิจเพื่อแสวงหากำไร และเป็นผู้ที่จะได้รับทั้งผลกำไรและความเสี่ยงของธุรกิจ สอง กิจกรรมหลักของธุรกิจคือการดำเนินการของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการผลิต การจำหน่ายสินค้าหรือบริการ สาม สินค้าหรือบริการคือสิ่งที่สร้างขึ้นหรือผลิตขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการ สี่ การบริหารธุรกิจการจัดองค์กรการผลิต การบริหารงานบุคคลการจัดการระบบสารสนเทศ ห้า ผู้บริโภคคือบุคคลหรือกลุ่มคนที่ใช้สินค้าหรือบริการคนสุดท้าย ความหมายของผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการหมายถึงบุคคลที่จัดตั้งองค์กรกิจการโดยยอมรับความเสี่ยงเพื่อหวังผลกำไร ลักษณะพฤติกรรมของผู้ประกอบการดังนี้ หนึ่ง มีความคิดสร้างสรรค์ Creation สอง มีการสร้างนวัตกรรม Innovation สาม มีความสามารถในการบริหารความเสี่ยง Risk Management สี่ มีความสามารถในการบริหารงานทั่วไป General Management ห้า มีความมุ่งหวังในประสิทธิภาพ Performance